อีมิ้งค์มาแน่ นาฮงจินประกาศกร้าวเตรียมสร้างร่างทรงภาคสอง ข่าวดีของแฟนๆภาพยนตร์สยองขวัญร่วมทุนสร้างไทยเกาหลีอย่างร่างทรง TheMedium เมื่อล่าสุดนาฮงจิน ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ร่างทรง TheMedium ประกาศเตรียมสร้างร่างทรงภาคต่อ โดยจะมีการเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็น มิงซึ่งเป็นชื่อตัวละครหลักในเรื่องรับบทโดย ยดานรินยา สำหรับร่างทรง TheMedium เป็นภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยเกาหลีระหว่างค่าย จี ดี เอช และโชบ็อก ที่ก่อนจะนำเอามาฉายในโรงภาพยนตร์ของไทย ได้ฉายในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งกระแสตอนรับในตอนนั้น ถือว่าถูกใจคอหนังสยองขวัญเป็นอย่างมาก สร้างปรากฏการณ์ทะลุร้อยล้านบาทจากรายได้ทั่วประเทศในไทย และเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในประเทศเกาหลีใต้ ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังคว้ารางวัล Best of Bucheon สาขาประกวดหลักบูชอนชอยส์ที่เทศกาลภาพยนตร์ ยี่สิบห้า บูชอน International Fantastic Film Festival บี ไอ เอฟ เอ เอ็น ประเทศเกาหลีใต้ และ The Best Film ในสาย Jury Premium Logos de Oro เอ แอล เอ Major Película จากเทศกาลภาพยนตร์ซาน เซบาสเตียน Horror and Fantasy Film Week ครั้งที่ สามสิบสอง ประเทศสเปนด้วย